พอแหวกแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เต็มขอนเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน เด้งๆตึงๆ งามๆจ้า นี่ค่ะ ดอกไม้สวย อุ้ยดูเขากำลังออกตะ <laughs> โผล่ เป็นเม็ดดอกไม้นะคะ เม็ด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมามุดป่าหาเห็ดหูหนูอีกแล้วนะคะ ว่าแล้วก็ไม่รอช้าค่ะทุกคน แหวกค่ะแหวก นี่ค่ะ เต็มขอนเลยค่ะ รอบนี้จะขอเก็บแบบสวยเลือกได้นะคะ อันนี้เขาเปื่อยแล้วค่ะ ดึงออกนะคะ ไม่เอากลับค่ะ ดอกเล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวเก็บเอาไปทำลาบนะคะ เล็กๆอวบๆอย่างเงี้ยค่ะ ลาบเห็ดหูหนู ใส่หมูสับกระติดนึง ส่วนอัน ตะมุตะมินี่ก็ปล่อยไว้นะคะ เพราะว่าเขายังเล็กเกินค่ะ ดูค่ะทุกคน มันหลบอยู่ <laughs> อยู่ข้างในมีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ ฤดูใบไม้เริ่มผลิแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอแหวก แหวกกิ่งไม้แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน พอแหวกแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดอกอวบๆเด้งๆดึงๆเลยนะคะ บอกว่าเก็บ แบบสวยเลือกได้ก็เลือกเอาแต่ดอกสวยๆค่ะ อากาศเริ่มเข้า เริ่มร้อน เริ่มอุ่นขึ้นนะคะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ใบไม้เริ่มผลิ แต่ว่ากระเทียมป่ายังไม่โผล่เลยค่ะ ตรงนี้เก็บเรียงนะคะ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางนู้นนะคะ นี่ค่ะ พอฝนตกทุกวัน เขาชุ่มน้ำ เห็ดก็เลยสวยค่ะ ไปค่ะ มองหาต่อนะคะ เก็บค่ะเก็บ อันนี้ โอ้ยได้ค่ะ เปลือกไม้ออก อันนี้ก็ซอกหลืบอีกแล้วนะคะ มุดมาค่ะ สองดอกพอ โอ้ มีทากแล้วด้วย ดอกพอดีคำนะคะทุกคน อย่างที่บอกต้นคลิปนะคะ รุ่นนี้ลาบอร่อยจ้า ดูค่ะทุกคน ปีนี้เห็ดหูหนูเขาออกเยอะมากนะคะ ป้าอ้นไปแอบดูขอนเห็ดนางรมที่เคยออกปีก่อนๆนะคะ ไม่ออกให้เลยค่ะทุกคน เห็ดนางรมไม่ค่อยออก แต่เห็ดหูหนูนี่ โห เยอะมาก ดูค่ะ อันนี้มันอยู่ในซอกนะคะ ป้าอ้นมุดเข้าไปเก็บฝั่งโน้นไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องส่องกล้องฝั่งนี้ โอ้ อีกดอกหนึ่งค่ะ ทางนี้ นี่จ้า ป๊อด ดอกเล็กๆอ่อนๆเยอะมากค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เกิดเป็น เป็นช่อๆนะคะ เขาเกิดห่างกันค่ะ เก็บค่ะ หมุนกล้องให้ทันนะ อีกดอกฝั่งนี้จ้า ว้าย นั่นหล่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเก็บเอา อยู่ทางไหนเนาะเดินไปเดินมาร้อนเฉยค่ะทุกคน ถอดหมวกออก ดีจังค่ะ บรรยากาศเริ่มอุ่นแล้ว ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องใส่เสื้อหนาๆแล้วนะคะ มองหาค่ะ มองหา มองหาแล้วก็มุดด้วยนะคะ มุดจริงค่ะ ยังคงมุดต่อไปนะคะ นี่ขอนที่ป้าอ้นจอบไว้อะค่ะ ให้ดูจากบนนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างลงไป นี่จ้า เอาเก็บค่ะเก็บ เดี๋ยวไปเก็บเริ่มจากโคน โคนต้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ กลุ่มตรงนี้ไม่แน่ใจว่าสวยไหมเอ่ย หยิบมาทั้ง ทั้งกลุ่มเลยค่ะ ทั้งช่อ สวยค่ะ คือต้นนี้ป้าอ้นเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ปล่อยอันเล็กให้เขาโตอย่างเงี้ยค่ะ ดอกเขาก็เลยออกห่างๆกันนะคะ อันนี้เน่าเขี่ยออกให้ดอกใหม่เขาโผล่ โอ้ยอันนี้อยู่ในหลืบในซอก เก็บข้างบนนี้ก่อนนะ เอาเอื้อม นี่ค่ะ อืม เดี๋ยวเขาจะขาด อีกดอกหนึ่งอีกฝั่งนู้นนะคะ ส่วนกลุ่มตรงนี้ก็เล็กไปค่ะ นี่ค่ะ จอบไว้อีกรอบนึงนะคะ แต่เอาดอกใหญ่นี้ไปค่ะ เจอดอกใหญ่สวยค่ะ มีข้างล่างด้วยนะคะ โอ๊ย <laughs> กิ่งไม้เกี่ยวแขนป้าอ้น นี่ค่ะ ขอนนี้ก็ดอกใหญ่อีกแล้วค่ะ ยังมีฝั่งข้างบนนี้ด้วยนะคะ แต่อันนี้เขาขาดอ่ะ อันขาด โอ้กล้องไม่ไปจับตรงไหนเนาะ อันขาดป้าอ้นไม่เอานะคะ บอกว่าเก็บแบบสวยเลือกได้ค่ะวันนี้ นี่พอทุกคน โอ้ย ช่อนี้เขามาแอบเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยค่ะ เขาเปื่อยแล้วค่ะ ดอกใหญ่มาก เปื่อยแล้วไม่เอานะคะ เอาเฉพาะดอกที่สวยและกินได้จ้า นี่ค่ะ เด้งๆดึงๆ งามๆจ้า ทุกคนดูขอนนี้นะคะ ขอนต้นไม้ล้มค่ะ แต่เขายังไม่ตายนะคะ ดูค่ะ เห็ดเขาออกทุก ทุกกิ่งก้านสาขาเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นเก็บดอกนี้ไปก่อน เดี๋ยวมันจะลืมว่าเขาออกตรงไหน นั่นค่ะ ข้างในนู้นกำลังตะมุตะมิออก จะมุดเข้าไปเก็บไหมอะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวย อุ้ยดูเขากำลังออกตะ <laughs> โผล่ เป็นเม็ดดอกมานะคะ เม็ดกลมๆก้อนๆ ตะมุตะมิ เอ้า อันนี้คืองัดยากจัง คือเพราะว่าป้าอ้นอยากได้มาทั้งช่อค่ะ แต่ว่าเขาไม่เป็นใจเนอะ ได้แล้วค่ะ เอามันหล่นไปดอกหนึ่งค่ะทุกคน ป้าอ้นหาไม่เจอ โอ้ยเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ จะจอบดอกเล็กๆไว้อีกนะคะทุกคน ปล่อยให้เขาโตกว่านี้ค่ะ ส่วนดอกนี้ใหญ่แล้ว โอ้ใหญ่มากด้วย ตรงนี้ก็ ดอกน่ากินอีกแล้ว ยังมีข้างบนอีกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยหล่นยังเจอเรื่อยๆนะคะวันนี้ โอ้ อันนี้เหนียว โอ้ย ขาดไหมนะ นี่ค่ะ เป็นช่อสวยอีกแล้วค่ะ โอ้ย <laughs> กิ่งไม้หัก เอาช่อนี้ไปด้วยนะคะ เก็บแป๊บเดียวได้เยอะอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวป้าอ้นขอเก็บกลุ่มนี้ให้หมดก่อน แล้วก็จะคงพอค่ะสำหรับวันนี้ บอกว่าจะเก็บเฉพาะดอกสวยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าอ้นสวยเลือกได้ค่ะ อันที่เปื้อนดินไม่เอานะคะ นี่ค่ะ กลุ่มตรงนี้เยอะมาก ยังมีขอนขอนฝั่งตรงข้ามอีกด้วยนะคะ ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวเก็บขอนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวข้ามไปเก็บฝั่งนู้นต่อ ถ้ามันดึงง่ายแบบนี้มันก็เก็บมันนะคะ บางดอกดึงยากค่ะ อืม อันนี้น้อยจุง เอาเฉพาะดอกใหญ่ เพื่อนคนไหนอยากกินลาบเนาะวันนี้ ลาบเห็ดนะคะ จะเอาไปฝาก เก็บโยนอีกแล้วเนี่ย <laughs> ตั้งใจเก็บมากเอาเศษไม้ออกด้วย ว้าย กระเด็นกระดอน เจออีกต้นค่ะ โอ้ย เก็บดีกว่านะคะ ไหนๆก็เจอแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาป่าตรงนี้อีกค่ะ อืม บางอันก็เน่าแล้วนะ ฝั่งนี้โอเคไหมอะ สวยจ้า อ้อ ได้มันเมียนกระยำนะป้าโอนโอ้ย เจอเยอะๆแบบนี้ป้าอ้นอยากอยู่ป่าทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่า โอ้ย ไม่มีเวลาจ้า บอกว่าจะพอแล้วค่ะ แต่เดินเจอเรื่อยๆอะค่ะทุกคน ดูค่ะ ได้ดอกสวยๆ เยอะๆแล้วนะคะ เยอะๆแล้วนะคะ มือแขมเขาใหญ่ซีมอะ วันนี้ได้เข้าป่าสักแป๊บก็มีความสุขแล้วค่ะ แถมยังได้เห็ดหูหนูกับ <laughs> แถมยังได้เห็ดหูหนูติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านป้าอ้นจะแวะขอนหมานของป้าอ้นนะคะ ที่ว่าป้าอ้นจอบไว้ ปล่อยดอกเล็กๆให้เขาโตค่ะ ป่านนี้คงโตได้พอเก็บแล้วค่ะ ไปค่ะ นั่นค่ะ มุดไปค่ะ เขาเรียกว่าขอนหากินนะคะ ขอนเดียวเก็บได้ทั้งปีเลยค่ะ นั่น อ๋อ ยังมีดอกใหญ่พอเก็บแล้วนะคะ อืม บางดอกเขาก็ยัง น้อยๆอยู่เลยค่ะ เอา เก็บดอกไหนก่อน นี่ รอบหน้ามาเขาคงจะไม่ดกอีกแล้วมั้งคะ อุ้ยยัง ยังมีให้เหลือดกอยู่ค่ะ เย้ ป้าอ้นพูด ไปพูดมาก็ลิ้นพันกัน แล้วก็พูดฟังตัวเองไม่รู้เรื่องนะคะ พูดกลับ กลับคำอะค่ะ พูดจากข้างหลังไปข้างหน้านะ ป้าอ้นสอน สอนอะไรนะญาติของคุณลุง พูดผิดผิดถูกถูก บอกว่าเมามากๆ ไปสอนเขามากมากเมา แล้วเขาก็พูดแต่มากมากเมานะ โอ้ย โอ้ย นี่ยังเหลือดอกเล็กทางนี้ นี่ค่ะ อันนี้ทิ้งค่ะ ตอนนี้ก็ได้เห็ดพอแล้วจริงๆนะคะ ยังไงป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ